มาดูนะ ว่าอีโวได้อะไรบ้าง ว่าจะเกลือไหม ดูนะ ได้ตัวเกลือไหม ครับ เอามาไป ดู ดูว่าเกลือไหม ซาโฮอีโวซาโฮเกลือครับผม ดู จันเจ้าเกลือครับผม ดู อีโวซิก เกลือครับผม อีโวเอลนี่ โอ้ตัวเก่งๆกล้างๆไม่มีอีโวสวิตซีเอล ตัวที่ยังไม่ได้มีไหมฮะ ซาโฮเต็มเต็มเลย ฮะ ดูได้แต่ซ้ำๆเดิมๆเนี่ย ตัวเก่งๆมาหน่อยเด้ตัวที่ไม่ ใช้เอาตัวอื่นมาเด้ ตัวเก่งๆมาเด้ ตัวเก่งๆมาเด้ ตัวอื่น อีโวจินนี่โอ้โห เอาตัวที่ยังไม่มีสิ ใช้ ตัวที่ยังไม่มีเจ้า เดี๋ยวโอ้โหมีหมดแล้ว ดู เอลนี่เจ้าอาวัตเนี่ย ใช้ จ้าเลยดู จันเจ้าโอ้โหตัวที่ยังไม่มีนะ โอ้โห ดูเกลือชัดๆดู ล็อกอินได้แค่เนี้ย เกลือโอ้โหเซิร์ฟไทยแบบนี้ อีโวนาโอมิมีแล้ว ดู ดู ดูได้แค่นี้เหรอ ตัวที่ยังไม่มีสิเอามา เคียวมานี้มีแล้วตัวที่ยังไม่มี โอ้โห ดู โอ้โห ดู